สวัสดีครับคลิปนี้เราอยู่กับเซิร์ฟ My Name City เซิร์ฟนี้เข้าเล่นได้เลยนะครับ ไม่ต้องสอบเลยนะ ไอ พี กับ เอ พี ไอ อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ เข้ามาเล่นแล้วรับของรางวัลได้เลยนะครับ และตอนนี้เราก็เข้าสู่เซิร์ฟแล้วนะครับ นี่ทุกคนเข้ามาเล่นนะครับ ก็จะมาเกิดตรงนี้เลยนะครับ ขั้นแรกเราก็วิ่งมารับตังค์ตรงนี้ก่อนนะครับ แจกถึง สามหมื่น เลยนะครับ แล้วก็แจกรถแรงด้วยหนึ่งคันด้วยนะครับ แล้วก็ของจิปาถะอะไรก็ไม่รู้นะครับ เต็มกระเป๋าไปหมดเลยนะครับ นี่มีดาบซามูไรด้วยนะครับ แล้วก็ในเซิร์ฟนี้นะครับ แจก coin พันห้าร้อย แล้วก็จะมีเสื้อเกราะด้วยห้าอันนะครับ ทุกคนนะ นี่เฟี้ยวปะล่ะนี่เลย เฮ้ยรถใครวะเนี่ยเท่จัด <laughs> แล้วก็ตรงจุดเกิดตรงนี้ครับ ก็จะมีจุดเปลี่ยน skin นะครับ นี่ค่าเปลี่ยนแค่พันเดียวเท่านั้นนะครับ ชอบเลขไหนก็จัดไปเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นจุดซื้อของนะครับ นี่เราจะต้องเดินมาข้างหน้านิดนึงนะแถวๆนี้นี่มันจะเป็นจุดซื้อของนะครับ มีมือทงมือถือนะ แต่ว่าในเซิร์ฟนี้แจกมือถือให้แล้วนะครับ ถ้าใครอยากมีสองเครื่องนะครับ ลองซื้อดูนะครับ <laughs> แล้วก็จะมีผ้าห่อศพตรงนี้ด้วยนะครับ นี่การห่อศพในเซิร์ฟนี้นะครับ จะไม่วินหัวนะสำหรับคนที่ติดหลังเราเนาะอืมก็เล่นได้ปกตินะครับ แล้วก็ตรงนี้ตรงนี้ก็จะเป็นจุดรับของรางวัลชดเชยนะครับ นี่กด N ไปนี่จะรับกาชาปองเปิดรถฟรีสองคันนะครับ นี่เปิดได้จากกระเป๋าเลยนะครับ ชิวๆเนาะอืมแล้วก็ฝั่งนี้ครับเป็นจุดเบิกรถนะครับ โอ้โห Formula One ของใครวะเนี่ย <laughs> โคตรโหด เอฟ วัน เอฟ วัน อ่ะแล้วก็กดตรงนี้เสกรถครับทุกคน นี่เสกรถเท่ๆออกมานะครับ นี่เลยกด N สตาร์ทปกติเลยนะครับ เซิร์ฟนี้เล่นง่าย นี่เลย เสียงรถฟังเสียงรถก่อน โอ้โหเสียงรถเท่ นี่ <laughs> เสียงรถโคตรโหดครับ แล้วก็มาจอดตรงนี้ และรถเราก็จะหายไปเลยนะครับ วิธีการเก็บรถในเซิร์ฟนี้โคตรเฟี้ยวเลยนะครับ เล่นง่ายดีเนาะและในเซิร์ฟนี้สำหรับคนที่เหงานะครับ มี free running ให้เล่นด้วยนะครับ มีตั้งหลาย map นะครับ นี่เลยกด Y แล้วก็เลือกมาที่ free running ด้านล่างตรงนี้นะครับ นี่เลย มีสนาม free running ให้เล่นถึงหกสนามเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับ นี่เอาเดี๋ยวหลุดวะทุกคนนี่ถ้าตกมาเป็นนี้ครับ กดตรงนี้แล้วก็เลือกที่หนึ่งนี่ เราก็จะอยู่ตรงนี้ครับ ถ้าเรามีเพื่อนเล่นอยู่นะครับ มันก็จะมีคนเล่นอยู่เนาะนี่เลย นี่โอ้โหขนาดนั้นเลยเลยนะทุกคน <laughs> อะไรวะนอนโอ้โหป่ะป่ะไปกับเพื่อนหน่อยนี่ครับทุกคนโอ้โหมันไฟมันแยงตาจริงๆจุงเบยเฮ้ยเดี๋ยวลนลนลน <laughs> ลนเว้ยเฮ้ยอะไรวะน่ะอีได้ว่ะเฮ้ยได้อยู่นี่อ้าวไอ้นั่นตกไปแล้วอ่ะ <laughs> แต่ถ้าใครตกนะครับก็แค่กด free running ใหม่เนาะอืมแล้วก็เข้ามาในด่านนี้นะครับ มาแล้วเว้ยมีใครตามเราทันมาเนี่ยมาเด้เพื่อน ก็คือมาเล่นกับเพื่อนได้นะครับ มีสนาม free running เนาะโอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอเฮ้ยอย่าบอกนะว่า โอ้โหนี่มันขนาดนี้เลยเหรอเพ่โอ้โห <laughs> เยอะจัดอ่ะเดี๋ยวเราไปดูสนามสองดีกว่านะ <laughs> ถ้าเล่นหมดนี้น่าจะเป็นชั่วโมงนะครับเนี่ยอ่ะสนามสอง สนามสองก็ทุกคนมันก็จะ เป็น map ใหม่เนาะอ่ะเดี๋ยวไปดูก่อนนะว่าข้างบนเป็น map ยังไงนะ Free Running เนี่ยอืม ไปครับ ไปครับอ้าวเดี๋ยว อะไรวะเนี่ย เราหล่นมาตรงนี้ได้ไงเนี่ย <laughs> งงๆเลยว่ะสนามสองเนี่ยไปสนามสามดีกว่า โอ้สนามสามเป็นสนามนี้เหรอ โอ้สนามนี้นี่ไง วิ่งไปเขาวงกตก็ได้ครับหรือว่าจะกระโดดก็ได้ นี่มันจะต้อง เอ่อประมาณนี้นะผมถ้าผมจำไม่ผิดนี่นี่มันต้อง มันต้องแบบนิดๆหน่อยๆตรงนี้นะนี่มันถึงจะกระโดดข้ามไปได้นะนี่ไง <laughs> แต่มันเล่นยากว่ะทุกคนโอ้โหดูดิเราจะขึ้นไปตรงนั้นได้ไงวะนั่นโอ้โหยากจัด สนามสี่ดีกว่าเว้ยสนามนี้ยาก โอ้สนามนี้นี่ไงมีคนเล่นด้วยว่ะนี่ไงสนามสี่ แล้วมันโดดยังไงวะเนี่ยโอ้โดดไปนั้นเหรอ วิ่งเร็วแล้วก็โดดไป วิ่งเร็วแล้วก็โดดไป โย่เฮ้ยได้เฉยเลยว่ะเฮ้ยปาฏิหาริย์นะจ๊ะแบ็คแจ็คเฮ้ยโอ้ได้จริงว่ะ เฮ้ยมันได้ไงวะ <laughs> ไปว่ะเฮ้ยไปว่ะไปว่ะได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ไอ้หล่นโดอะไรวะเนี่ย <laughs> ไปครับ สนามเท่าไหร่แล้ววะเนี่ยสนามห้าเหรออุ้ยสนามห้าทำไมเป็น เป็นรูปมังกรวะไม่ใช่เป็นรูปหัวกะโหลกนะด้านบนว่ะ ขอดูด้านบนหน่อยนิดนึง <laughs> โอ้ ไม่ธรรมดาครับสนามนี้สนามห้าชอบมากอุ้ยเดินไปนิดนึงหน่อย เฮ้ยเจ๋งดีว่ะ ว่า เออไอ้ Free Running นี่สนุกดีนะมาเล่นกับเพื่อนนะครับทุกคนนะเพราะว่าเราก็แค่บอกเพื่อนนะว่าอยู่สนามไหนนะแล้วก็มาเล่นกับเพื่อนนะครับถ้าเราตกไป เราก็แค่กด Y แล้วก็เข้าไปสนามใหม่แค่นั้นเลยนะครับอ่ะสนามสุดท้ายครับทุกคนสนามหก นี่เอาสนามไหนวะเนี่ยถ้ามันติดแบบนี้ครับก็กดใหม่นะแล้วก็เลือกที่สนามหกนะครับนี่ไงมันก็จะขึ้นมา โอ้เป็นนี่เลยเหรอโอ้โหนี่เลยเหรอ <laughs> โคตรโหดเลยว่ะ โอ้แล้วก็ลอยอยู่ข้างบนนี่เหรอ นี่ลองมาเล่นดูครับทุกคน create ดีว่ะอ้าวหล่นแล้วว่ะ <laughs> และต่อไปเดี๋ยวเราพาทุกคนมาดูงานในเซิร์ฟนี้กันบ้างนะครับมีงานโคตรเยอะเลยนะครับเซิร์ฟนี้ไม่จำเป็นจะต้องลง mod เลยนะครับนี่ถ้าใครชอบแบบนี้นะครับลองเล่นเซิร์ฟนี้ดูนะครับนี่พอเรามาจุดนี้ครับจะเป็นจุดตกปลานะครับเป็นตกปลาแบบ auto ด้วยนะครับนี่เลยเราก็จะได้เจอกับปลาดอลลี่นะครับเนี่ย <laughs> ปลาดอลลี่หรือนีโม่วะเนี่ยไม่น่าใช่นะครับอ่ะ พอเรามาตรงนี้ครับก็กด N เท่านั้นเลยนะครับมันก็จะตกให้เรานะครับแบบชิวๆเลยนะอืมแล้วก็สามารถที่จะกดตัว H นะครับในการให้มันตก auto ได้เลยนะครับมันก็จะตกไปเรื่อยๆนะจนกว่าไอ้เหยื่อของเราเนาะมันจะหมดตัวนี่เองครับนี่ตกไปเรื่อยจนกว่าเหยื่อจะหมดตัวนะครับแล้วก็ตกได้ทีหนึ่งได้ทีละสามตัวเลยนะครับนี่ <laughs> ตกปลาทีหนึ่งได้สามตัวทุกคนนะไม่ธรรมดาครับเติมนี้นี่สังเกตดูครับจากช่องแชทนะครับ ตกปลาครับโอ้โหดูดิ ได้ปลาอะไรวะเนี่ยอืมปลาเยอะมากเลยนะครับตัวเล็กอ่านไม่ออกเนี่ย <laughs> ปลาช่อนมาทุกคนสามตัวปลาฉลามสามตัว ปลาอะไรสักอย่างเนี่ยปลากระพงนะครับสามตัวด้วยโอ้โหเซิร์ฟนี้บอกเลยว่าตกปลากันแบบรัวๆนะครับนี่เลยถ้าเหยื่อหมดก็จะเป็นแบบนี้เลย และในเซิร์ฟนี้งานโคตรเยอะเลยนะครับมีงานเก็บกล้วยด้วยนะครับขนาดเราไม่ลง mod นะยังมีกล้วยในต้นไม้นะครับเซิร์ฟนี้นี่สำหรับคนที่ชอบแนวแบบ roleplay แบบชิลๆนะครับนี่ก็ลองมาเล่นได้นะนี่เลยมีกล้วยจริงๆนะทุกคนนี่ไงกล้วยจริงๆนะครับเนี่ยลูกน่าจะเล็กกว่าของผมว่าไปนั่นครับทุกคนนะอ่ะมาตรงนี้ครับแล้วก็กด N นี่กด N นะ โอ้โหถ้ามันใหญ่ กว่านี้นะมึงเดินยังไงวะเนี่ย <laughs> นี่สมัครงานเสร็จแล้วนะครับก็จะกลายเป็นพ่อหนุ่มผมยาวนะครับนี่แล้วก็มาเก็บกล้วยได้เลยนะครับนี่มีเพื่อนของเราเก็บอยู่นะครับตรงนี้เลยนะนี่นี่ ว้าอ่ะเก็บสักต้นแล้วกันนะกด N เท่านั้นนะ ในเซิร์ฟนี้มันจะเก็บนานนิดหนึ่งนะครับน่าจะประมาณสักเท่าไหร่ดีทุกคนน่าจะสิบวิป่ะแต่ข้อดีของมันนะครับมันเก็บนานก็จริงแต่มันเก็บได้ทีละสิบลูกเลยนะครับนี่สิบลูกเลยนะไม่ธรรมดาครับนี่เลยอ่ะเดี๋ยวรอมันเก็บนะมาดูซิว่าจะได้สิบจริงป่ะเนี่ยอืม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์หนึ่งร้อยฮึบนี่ไง คุณได้รับกล้วยบวกสิบครับนี่เก็บไว้ในกระเป๋าแล้วนำไปขายไอ้หนุ่มนี่เขาบอกว่าอย่างนั้นเลยนะครับนี่ไม่ธรรมดาครับเซิร์ฟนี้เก็บสักสิบครั้งได้ร้อยลูกแล้วนะโอ้โหไม่ธรรมดาครับนี่เรามาเล่นดูนะเซิร์ฟนี้หาตังค์ง่ายแล้วก็งานในเซิร์ฟนี้มันจะเป็นแนวแบบสุ่มด้วยนะครับการฟาร์มนะมาจากคูณสองคูณสามอะไรอย่างนี้นะครับทุกงานด้วยนะครับนี่ แต่ว่ามันจะสุ่มไปสุ่มมานะในเซิร์ฟนี้จะเป็นแนวนั้นนะครับนี่ลองมาเล่นดูนะนี่สวนกล้วยครับสวยๆมาดูงานต่อไปครับทุกคนนะเป็นงานเก็บผลไม้อีกแล้วครับแต่ว่าคราวนี้จะเป็นแตงโมนะครับนี่มาสมัครงานตรงนี้เลยนะครับหน้าฟักทองตรงนี้ครับแล้วก็จะกลายเป็นเจ๊คนนี้นะครับนี่โอ้โหเจ๊สุดสวยคนนี้เลยนะครับยืนอยู่ข้างหม้อต้มเมลอนนะครับ <laughs> มันก็คือ งานเก็บผลไม้งานเก็บแตงโมนั่นเองครับทุกคนนะจัดไปเลยนี่ งานเก็บแตงโมในเซิร์ฟนี้นะครับเก็บนานเหมือนกันนะเหมือนกับกล้วยนั่นแหละนะแต่ว่าเก็บทีหนึ่งจะได้ถึงสี่ลูกเลยนะครับนี่ย่นเวลานะครับเซิร์ฟนี้ <laughs> นานๆจะเจอเซิร์ฟแบบนี้นะครับนี่ก็ลองมาเล่นดูได้นะอืมเดี๋ยวมาดูกันนะว่าจะได้สี่ลูกจริงปะเนี่ยอืม เก้าสิบครับหนึ่งร้อยปึ๊บเขาให้นี่ ได้ผลตอบแทนมาสี่ลูกเลยนะครับเนี่ยอืมเก็บสักร้อยครั้งก็ได้สี่ร้อยลูกนะทุกคนนะ <laughs> ลองมาเล่นดูครับทุกคนนะอืมเก็บขนาดนั้นเอาไปเก็บไว้ไหนวะเนี่ยเฮ้ยแต่ในรถเก็บของได้นะเออเอาไปเก็บไว้ในรถนั่นเองครับทุกคนนะอ่ะลองมาเล่นดูมาฟาร์มตังเล่นดูนะครับเซิร์ฟนี้มาลุยกันต่อครับทุกคนงานต่อไปเป็นงานเก็บฟักทองนะครับแต่ว่างานเก็บฟักทองในเซิร์ฟนี้นะครับบรรยากาศชิลมากเนาะนี่อยู่ข้างริมน้ำนะครับแล้วก็ไม่ต้องกดสมัครงานเลยนะครับวิ่งเข้ามาเก็บได้เลยนะครับนี่ชิวๆนะงานโคตรชิลครับแล้วก็เก็บทีนึงได้กี่ลูกเดี๋ยวมาดูกัน <laughs> สร้างเซอร์ไพรส์ให้กับทุกคนนะครับ <laughs> นี่เลย เก็บครั้งหนึ่งได้เท่าไหร่วะเนี่ยได้สามลูกว่ะแต่งานนี้ดันได้ เอ็กซ์ พี นะครับทุกคนนะเออแปลกป่ะนี่แต่ละงานนะครับมันจะมีเงื่อนไขไม่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวมาดูอีกรอบนึงอาจจะสุ่มหรือเปล่าวะอืมรอบสองอาจจะไม่ได้สามก็ได้นะครับเนี่ยหกสิบเก้าสิบหนึ่งร้อย หกสิบเก้าสิบหนึ่งร้อยน่าจะแปดสิบเก้าสิบหนึ่งร้อยป่ะนี่ไงอ๋อได้สามลูกนะครับทุกคนนะโอเคนะนี่งานนี้ก็ลองมาเล่นดูได้ครับงานแบบชิวๆเลยนี่จุดถ่ายรูปแถวนี้ก็มีเยอะอยู่นะนี่เลยเฮ้ยตรงนั้นมันแดงๆทุกคนเราไปดูหน่อยสิคืออะไรวะเนี่ยเขาเลี้ยงหมูด้านในปะเนี่ย <laughs> เฮ้ยบ้านผีว่ะไปนั่นครับอืมทำไมมันแดงๆอย่างนั้นวะและจุดต่อไปครับเดี๋ยวมาแนะนำจุดขายรถกันหน่อยละกันนะครับอยู่ในเมืองครับใกล้กับร้านพิซซ่านะครับหาไม่ยากเนาะก็เปิดแมปมาได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันก่อนนะครับวิธีเปิดดูหรือว่าเปิดขายเนาะก็คือดูรถก็ได้นะขับ test drive ก็ได้นะครับพิมพ์ทับ buy car ครับทุกคนนี่มีรถหลายแบบให้เลือกนะครับนี่ดูสปอร์ตเลยแล้วกันนะครับนี่ <laughs> สปอร์ตก็จะมีประมาณนี้นะครับทุกคนก็ไปลง mod ได้นะครับถ้าใครอยากเล่น mod เนาะนี่ก็จะมีรถอยู่ประมาณนี้ครับเปลี่ยนสีได้แล้วก็ test drive ได้ด้วยนะครับนี่เวลา test drive หนึ่งนาทีเลยนะหกสิบวิเนาะอืมแล้วถ้าสมมติว่าเราอยากจะหยุด test drive นะครับก็ง่ายๆนะแค่เราหยุดรถครับแล้วก็เปิดประตูออกมานะเราก็จะ warp กลับมาที่ร้านเต็นท์รถอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ง่ายป่ะยังไม่หมดครับทุกคนมาแบบรัวๆนะครับต่อไปเป็นการปั๊มยานะครับนี่ถ้าปั๊มยาในเซิร์ฟนะครับแบบนี้เลยนะเราไม่ต้องตั้งค่าอะไรเลยนะกด N มันปั๊มยาให้เราเลยนะครับส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดครับปั๊มยาเองครับนี่มาปั๊มได้ที่หน้าโรงพยาบาลนะครับนี่แหละแต่ว่าถ้าใครอยากจะไปนอนโรงพยาบาลข้างในก็ได้นะครับจะมีเตียงอยู่นะอืมก็เข้าไปได้นะครับแต่ว่าถ้าเราอยู่ไกลนะครับก็แนะนำให้ครับผ้าพันแผลตัวนี้ไปเนาะอืมเผื่อจะได้ปั๊มยาได้ทันทีนะครับถ้าเรากลับมาโรงพยาบาลนะก็ได้อยู่นะแต่ว่ามันก็จะไกลเนาะและในเซิร์ฟนี้ก็จะมีบ้านประมูลแก๊งด้วยนะครับนี่มีสามหลังนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปชมทั้งสามหลังเลยนะนี่อันนี้เป็นหลังแรกนะครับบอกเลยว่าโคตรอลังการนะครับจุดนี้เป็นจุดจอดรถนะครับทุกคนนะนี่อันนี้วิ่งชมให้ดูนะครับด้านในบอกเลยว่าโคตรอลังการนะนี่ก็มาชมดูได้นะครับอืมตอนนี้ยังไม่เปิดประมูลนะแต่เอามาโชว์ก่อนเฉยๆนะครับนี่เลยก็จะมีป้ายแก๊งด้วยนะทุกคนนะโคตรเท่เห็นปะ เท่จัดเท่จัดนะเป็น เหมือนบ้านโมเดิร์นเนาะแล้วก็หลังโคตรใหญ่เลยนะครับนี่ถ้าใครมีแก๊งครับก็มาลงเซิร์ฟนี้ได้นะครับนี่เลยเผื่อแอดมินอาจจะใจดีนะครับ <laughs> มอบบ้านให้สักหลังเฮ้ยว่าไปนั่นนะครับนี่ก็อาจจะเป็นไปได้เนาะลองทักถามดูนะใน Discord ใต้คลิปนะครับนี่ตอนนี้กำลังรอให้แอดมินพาไปบ้านที่สองนะครับนี่เลยมาแล้วมาแล้วบ้านหลังที่สองนะครับก็จะเป็นแบบเรียบๆหรูๆดีเนาะแต่ชอบตรงกระจกนะมันทะลุมองเห็นด้านในได้ด้วยนะครับนี่เดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านในครับ จะแต่งออก สไตล์จีนแบบทุกคนแล้วก็ยุโรปผสมกันนะครับเนี่ยอืมตกลงพี่โซนไหนกันเนี่ยเนี่ยแต่ด้านบนนะมีบาร์ทุกคนครับบาร์ส่วนตัวและที่สำคัญนะมีจุดชมวิวแบบนี้ด้วยนะครับนี่มีคาสิโนให้เล่นด้วยนะด้านบนนะว้าไม่ธรรมดาครับแล้วก็มองเห็นบ้านหลังเมื่อกี้ด้วยนะครับก็คือบ้านเขาก็จะอยู่ใกล้ๆกันเนาะอืม นี่ครับไม่ธรรมดาครับ <laughs> เซิร์ฟนี้แล้วก็ยังไม่หมดนะเดี๋ยวจะพาไปดูอีกจุดหนึ่งนะครับนี่เดี๋ยววิ่งมาด้านล่างก่อนด้านล่างนี้ก็จะเป็นจุดที่เราจะต้องมาเสกรถเนาะก็อยู่ตรงลานตรงนี้เลยนะครับส่วนบ้านหลังที่สามครับอยู่ไหนเนี่ยอยู่อีกฝั่งหนึ่งโอ้นี่ไงหลังนี้เลย <laughs> ก็ลองมาเล่นได้ครับบ้านหลังนี้ก็จะเป็นแนวแบบไม้เนาะเป็นบ้านเปิดประมูลนะครับถ้าใครมีแก๊งก็มาเล่นเซิร์ฟนี้ได้นะครับโอเคครับก็ประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้นะครับนี่ถ้าใครกำลังหาเซิร์ฟเล่นอยู่นะลองเข้ามาเล่นในเซิร์ฟนี้ดูได้นะครับก็ฝากเข้ามาเล่นกันเยอะๆนะครับถ้าไงเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับผมนี่ในบ้านมีห้องครัวเลยนะครับจังหวะนี้